ตัดทรงผม
สวัสดีครับคุณนายแม่สุภาพครับผม
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับแม่แต
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
น
ครับ
สวัสดีลูกเติ้ลครับ ลูกเติ้ล
ยัง
ไม่นานแล้วสาม
บินด่วน
โอ้วันนี้ก็มาแต่เช้าบินด่วนวันนี้ไม่ได้ทำงานบ่
บินด่วน
บินด่วน
บินด่วนตามคำสั่ง
บินด่วนมาจากประเทศ
ไป
ประเทศปันปังซิตี้
สวัสดีครับป้าหน่อยครับโอ้
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มา
มา
ย
ได้กินข้าว
พี่น้องมาพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เมื่อนี้ ครัวลำเพลินก็คึกคืนแต่เนาะมันนี้มีเพิ่ง
หลายอย่าง
อร่อยมากเลยฝีมือ
กินข้าวอะไร วันนี้กินข้าวกับอะไรครับวันนี้ครับผม
ยอด อันนี้คือปลากระป๋องแกง
เหรอ
แกงไว้โดนมันเลยอืดน้อย
แกงใช้เส้น
ปลา
นึง
อืม
กระป๋องแกง
กับซุปหน่อไม้
แกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋อง
เออ
ปลากระป๋องแกงเนาะ
เออ มันยังอีกบัดนี้
ซุปหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ซุปหน่อไม้แล
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อ้ไม้
วยั่วๆ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จวดจวดแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บๆอันนี้
น้าไม่กะอันซื้อไว้แต่ปีกายนี่แหละ
อภินันทนาการจาก แม่แตนครับวันนี้ครับ
ซื้อไว้แต่ปีกายว่าได้เฮ็ดกิน
มาซื้อปลาปีกาย
อืมเอากินกิน
อืม
มาแม่ซุปตัวไม่สมหรือว่ามื้อนี้ครับ
กินกิน เออหมู่บ้านซุปน้ำไม่สมมือนี่ซุปน้ำไม่ผสม
หมู่บ้านซุปหน่อไม้ส้ม
เออ
เออคนละคนละสูตรครับมื้อนี้ครับ
แซ่บ
วันนี้งดน้องไปสูงก่อนสิได้ออกงาน
อืม
อืมแล้วพักกินได้เราไม่สูงเถอะ
มันสิกินอมตะ กินอะไรกิน
อืม โอ้ โทษนะครับพี่น้องครับ
แซ่บเด้อค่ะนี่เป็นยา
โอ้โทษโทษโทษ
แซ่บกัน
บ่
คือทรงหิวเลยคือทรงหิวเลย
อ๋อ
ย่างตลาดตลาด
จากโมงเลยเนี่ยโอ้หาโมงได้รอบขวบแล้ว
ไปจ่ายตลาดเนาะ
ทอดขวบแล้วพี่น้อง
ครับเนี่ย สภาพก็ได้แม่หิวเข่าวแล้วฮอดรอบ
ก็เรียกว่ายังปุ๊บ
ฮอดขวบ นะ
ถ้าเขามาอาแสดงมาเขามาก่อน ทุกเรียมันถือว่า
<laughs> มื่อนี้
ก่อนตอนไหน
พาคุณนายแม่ บ่แม่นพาคุณนายแม่แม่คุณนายแม่ไปย่างตลาดนะครับ
อันนี้นะสิเบิดสีเลย กินเหมือนเหมือน
โอ้ยเลาะอ่างตลาดกับเบิดทุลาน
อืม
เดิน
เออใช่
ไปหยังก่อนคุณนายแม่ตลาดไปหยัง
หน้าตลาดหลังตลาด
หน้าตลาดคุณแม่สุภาพมาพี่จ้าโอ้คุณแม่จ้าอันนี้นะคุณแม่คุณแม่นั่นแต่ว่าสุดพุ่นแต่ว่าหมองขายปลา
เออ
จนว่าได้มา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 หมดแล้ว
แล้ว ก็เลยจากคือสุรานี่คือสีบุ
เออ
อยู่บ่ไหว
ผู้ใดเกินใช้แก้วสิ
เลยใส่หมด
ได้พ่อไปคุณแม่พ่อไปผู้ใดก็ได้
อืม
คือหยังได้ไปพ่อไป
อันนี้ขาดไปเลยพี่น้อง
อืม
อืมอันชันส่วนจัดจัดจาน
กินแล้วมันจะเป็นยา
บ่เอาติประเภทนี้บ่เอาเนาะ
สวยงามมาก
พอแล้ว
เนี่ย
ย่อแล้ว
พอแล้ว
มันนี่บอกประเภทนี้มัน
เออ รู้
มื้อนี้
พอแล้ว
ใจแล้ว
น่า
เพราะว่าเพื่อนสาวรู้ใจ
เฮ็ดย่อแล้ว
รู้ใจแล้วใช่ไหมเออ
ใส่กินอีกแล้วเนาะ
อ่าใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวพอแล้ว
เพื่อนสาวรู้ใจเนี่ย มันนี่ก็คุยตัวพี่น้องมันคุยคุยคุยแต่ว่าเส้นมันเป็นเส้นนั้นนะมันไม่มุนเนาะ
เป็นเส้น
มันเป็นเส้นถุง
อ๋อมันต้องเป็นเส้นแห้งนะ
เส้นอันนั้น ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าต้มโดนมันกับมันแต่ว่าโดนกับซ้ำมัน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 สิเละ
น้ำเสร็จมา
แม่นครับต้องสายฝนหรือ
อืม
แต่มันกระแสบอยู่
อัน
หน้านั้นกินเถื่อ
ก็สิเป็นอะไร
อร่อยอยู่
อืม
พี่น้อง
รสชาติได้แซ่บ
น้ำปลาร้าเนาะ
อืม
อืม
ปากแดง
ปลาร้าปากแดงว้าว
อืม
แล้วคั่วแล้วแล้ว
อืม
ไปหอดตำข้าวเดียว
กินเพื่อความอยู่รอดครับ
อืม
อ่าบ่บ่ก็มันสิเมียเด้เพื่อสิไปฮอด
เดี๋ยวมันสิเป็นแนวใหม่
อืม
ก่อนสิเฮ็ดหยัง
<chuckles> แปลกอะเนาะครับ บ่ได้กินข้าวนี่เมื่อยเลยเนาะครับเนาะ แปลกเลยครับ
อืม
แต่ว่าฝรั่งเขาบ่กินข้าวเขาก็อยู่ได้นะครับฝรั่ง
เป็นธรรมชาติของเขา
เขากินของเขาเด้อาหารเขาก็มีเด้ค่ะ
เออ เรานี่ครับบ่ได้กินข้าวนี่บ่ตายคัก
เขาก็กินหมูแฮมหมูเห็ดเป็ดไก่ของเขาคือกันล่ะ
อืม เออ
ลาบหมูก็กินเน็บฝรั่ง ตำบักหุ่งก็กินเนี่ยซุมื้อ
อเออ <laughs> คือกันคนไทยกินอาหารพิซซาเนาะ
กินน้ำเมีย ได้เมียคนไทยก็เลยเมียพากินก็เลยกินเนี่ย
เออแม่นๆๆ
กินฮอดตำบักหุ่ง
ครับ
กินฮอดข้าวปุ้น
อืม
หมากมะละเจ้าก็อยู่ในกล่องเรามาโอ้ยเด้นั่นน่ะมันภาพกินดี
นะ
นี่สามหน่วยสี่หน่วยอยู่หั่น
หมากมะละ
บอก
อืม
ไป
นั่นน่ะมาละน้อย
อืมนี่ค่ะ
มาละขี้นก
มันกินดี้
น่ะเอ ย
อืม
แล้วมา
กรอบ
ใส่กล่องมัน
กินกับซอยจุ๊แม่เนาะ
เออกูหมักไก่จูก็กินได้
<chuckles> กรอบ ๆ ๆ ครับ
อันนี้
ถึงอยาก
นี่
ปลากระป๋อง
มันมันเป็นเขาเอิ้น
เออยั่ว
แมนเข้าใจไหม
เส้นหยังบ่มันเส้นเส้นสด
มันเป็น มันเป็นเส้นถุง
ๆ เส้นอะไรเขาเรียก
เส้นสด
เส้นสด
เส้นที่เราไปขายหมูกระทะเหรอคุณ
อืมเขาลวกมา
อ
อืมเส้น
แล้ว
ลวก
นั่นแหละ
เขาแข็ง
๋อ
แล้วมันเหมือนกับ
เขาแซ่มาแล้ว
อืม
เส้นอย่าง
มันคนละเส้นกันใช่ไหม
สายฝนถ้า
อืม
อืม
เราต้องเส้น
เข้าใจแล้ว
เส้นสายฝนจะดี
แห้งพวกเนี้ย
เออ
อืมถ้าเส้นแห้ง
อ้าวคือสายฝนเห็นคนในแม่ซื้อมาอยู่สายฝน
คือมาเต็มตู้อยู่
ใช่ครับ
เออ
ที่จริง
แม่ผมก็เห็น
มาเห็นเห็นเหมือนถุงหนึ่งอยู่นี่ก็เลยเอาไปเลยสิให้มันเหมิดจังซี่แหม
โอ
ใช่
้
คืออยากเราไม่ทำสักที
เพราะว่ามันสิได้กินไว้นำ
อืม
เออ
มันสิได้กินไว้นำ
เราไม่ทำสักที
ครับ
ถ้ากินไว้น่ะนะมันพอดีเลยล่ะ
สายฝนก็ซื้อมาใส่ตู้
อืม
เป็นแพ็คอยู่
ครับ
เยอะแยะ ก็เลยบอกว่าแกงแกงจักถ้วยสองถ้วยเนี่ยไม่ต้องไปแกงหลาย
อืม
ถ้วยเดียว
กินข้าวกับคุณนายแม่ขาดบ่ได้คือผักครับพี่น้องครับต้องเต็มจานไว้อย่างเดียวครับนี่
ค่ะ
อืมผักก็มี
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับ จวด ๆ มา
ผักก็มี
มื้อนี้ทางโดมสาวน้อยสิมีงานเด้มื้อนี้ครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวคุณนายแม่สิไปเฮ็ดขนมจีนเลี้ยงบ่มื้อนี้ครับคุณนายแม่ แจกน้ำแจกในเด้อมื้อครับ
เรียกข้าวปุ้น เรียกน้ำ
ทางโดมเพชรลำเพลินก็มีงานคือกันอีกมื้อนี้ครับ ว้าย ตำกันเลยมื้อนี้
น่ะ
บ่ได้เข้าใจเด้แม่บ่ได้เข้าใจ
เออเออ นั่นแหละแม่นว่า
มาบ่ได้เข้าใจอืมบ่เป็นหยังบ่
หือ
อืม
เป็นหยัง
ไหน
บ่แม่
เว้ากัน
มา
แตง
กับคน
แดงของตัวจีนน่ะ
บ่ก็เตือนบ่คันเข้าใจแม่บ่เข้าใจ
อืม
ตอนนี้คือเราจะไปเลี้ยงเที่ยงเนี่ย
เออ
คือไปเลี้ยงที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นั่นเออ
เหรอโอ้ยเราก็นึกว่าพี่ลำเพลิน
มื้อแรงอ่ะชอบไปเพชรลำเพลิน
อืม อืม
เขาจะเริ่มทุ่มหนึ่งทุ่มโอ้
อืม
หก
เริ่มหก
หก
โมง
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 โต๊ะจีน
อ๋อ อืมอืม
ตัวจีนหกโมง
อันนั้นก็ให้ไปรับอยู่แล้วนะไม่เสี่ยว
เพื่อนสาวกับทางโกสมกับสีมา
อืม
น่ะไพ่
ไม่เสียไม่สภาพว่าให้ลุงตู่ไปรับอยู่ตอนนี้
ที่หนาหก
รับแจมาโล
<laughs> เออ
อ่าแสดงลูกเข้าใจผิดอยู่
ในไพ่แล้วบอกเลยเด้
อืม ไปเอาของกับแกเมื่อเช้าไปเอาข่าตะไคร้กับแกเมื่อเช้าเนี่ยจัดหาให้
อืม
โอ้
ไม่ยากดอกนะไพ่
อืม
มุดอย่างเดียว
อืม
อยากได้หยังไปหันหาให้เพิ่น
เออ โอเคบอกว่าขายนาแล้วนะแกบอกนะไม่ได้กินปลาแล้วเด้อขายแล้วนาผมนะ
เอา
โอ้ย ว่าจะชวนแม่สุภาพไปกินปลาอยู่ แต่ก่อนสิไปกินปลาอยู่หน้าล่าปลาร้ายครับพี่น้อง
กินบ้านเฮือนพระเยซูก็ได้ดอก
อืม
ป่าเนาะแต่ว่า
บ่อึดอยู่แห่งอยู่ไกลมันสำบาย
อืม
คันว่าสิอยากไปโทรหามันยังไง
อืม
เออมีทีมงานหาปลาให้อย่างดีเนาะ
ไก่ตาพัฒนาลำเพลิน
มีคนทำมีคนหาให้อย่างดีสบายนะ
ใช่ เออ
ไปกินอย่างเดียวเลย
แม่นเฮ้ย เขาอยากซื้อก็ไปซื้อคือกันนั่นแหละเขาก็มีคนเฝ้าสวนเขาอยู่
อืม
ถ้าเราอยากไปเขาก็ไป
นี่
อืม
แต่ไม่เติ้ล
อร่อย
นี่
แต่ถ้ามันเส้นแบบว่าเส้นแห้งเนี่ยอาจจะไปหน่อยนะ
อร่อยอีหลีแม่นอีหลี
อืม
มันสิห้ามจะติดเส้นแบบ
แล้วก็บ่อืดแบบนี้เด้
มันจะเป็นเส้นแบบ
บ่
อืม
คนละอย่างเลย
เราไม่พูดไม่จาอะไรไปหน่อยจวดอย่างเดียวเลย โอ้
เขาเบาหวานขึ้น
นะ ประมาณคือ <laughs> ปกติให้กินข้าวเช้าเลยมาเที่ยงบ่ายโมงไปหน่อย
อืม
เอาไปกินให้มันหมด
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเย็น
ตอนเย็นถ้าเหนียว
มันอุ่นแล้วมันก็เป็นข้าวเย็น
อืม
อากาศเรายังดี
กี่นาทีแล้ว
อืม
กี่นาทีแล้ว
เจ็ด
เลก็นัวอยู่นัว
อืม
แกงแกง
คุยคุยคุย
<laughs>
คุย
มื้อนี้โอ้อากาศรู้สึกว่าสิครึมๆครับมื้อนี้ครับ
ผู้เอาให้แม่ก็เอาเส้นเปียกให้เนาะแม่ก็เอาไปแกงแล้วเอาใส่ว่างใส่กันไว้นะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เด้อ
ร้อนๆครึมๆอืม เอา แซ่บคือเก่า
เฮ็ดเลย
หมดแล้วบ่ครับมีอีกบ่นี่หมดแล้วบ่นี่
ยังอยู่
โอ้แสดงว่าหลายอยู่เนาะ
มีอยู่ในหม้อ
สองกระป๋องนี่คือหลายนะครับนี่
มาเพิ่ง มาตากเยอะ
พี่น้องคะ เจ้านี่เมนูนี่
อืม
ตอนเที่ยงต้องไปเบิ่งอีกว่าคุณยายแม่จะทำอะไร เมนูอย่างค่ะ กดติดตามตอนต่อไปเบิ่งนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใบประกูดพร้อมทั้งหมักกะลงช่องครัวลำเพลินพูดโพบักโมบักแตง
บักโม่แตง
จวดจาดฟาดบึ้ม
จวดจ้าฟาดบึ้ม พันนะ
พานะเอามารถพอเอามารถพอ
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
นี่อ้าวครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณลูกเติ้ลขอบคุณแม่เสี่ยวแตนด้วยขอบคุณป้าหน่อยด้วยนะครับผมไปกินข้าวกับคุณนายแม่
ครับ
มามามา
จวดๆครับ
เอาลงสู่กินข้าวได้
ไปกินข้าวมัน
กินกินกิน